สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับเซียนแว่นโคราชนะครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube พันเอกพันโท PK Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูนะครับ เสือคิมนะครับสจโต้งปาจีนนะครับหรือว่าเสือคิมศิษย์สทแต๋วนะครับ ก็ทำร่างกายไปเรื่อยนะครับ น่าจะ ประมาณเดือนกรกฎานะครับจะได้ดูเสือคิมกันนะครับ ในศึกวันลุมพินีนะครับ ช่วงนี้ก็น้องก็ทำร่างกายไปเรื่อยนะครับก็ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับช่วยติดตามและเป็นกำลังใจครับให้กับนักมวยค่าย พี เค แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ้าเสือคิมด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube พันเอกพันโท PK Channel ด้วยนะครับ